เกาหลี
เกาหลีเหรอ Can you speak English?
A little bit.
Having fun.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
พอแล้ว เนี่ยคุณผู้ชม
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ผม ผมมาจากฮ่องกง
อ๋อ you can speak Thai?
อ่าผมไม่เข้าใจภาษาไทย
โอ้ Hello สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
สวัสดีครับ มีความสุขไหมครับผม
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> โอ้ย คุณพี่ สนุกไหม
เกาหลี
เกาหลีเหรอ Can you speak English?
A little bit.
Having fun.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
พอแล้ว แมตช์นี้ไทยแพ้เกาหลีหนึ่งศูนย์ขอบคุณมาก มาเลย คุณผู้ชม ใจเย็น เนี่ยคุณผู้ชมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมีกล้องมีไมค์ล่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลย มาเลยมาเลยมาอ่ะใครฉีดมาสัมภาษณ์หน่อย ใครฉีดสัมภาษณ์หน่อย เนี่ยคุณผู้ชม
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ผม ผมมาจากฮ่องกง
อ๋อ you can speak Thai?
อ่าผมไม่เข้าใจภาษาไทย
อ่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้
เพื่อนกันเพื่อน
มาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันครับ
โอ้ยเมื่อวาน
ครับ จริง
เมื่อวานเล่นที่ไหนคะ
เมื่อวานเล่นเมื่อวานเล่นที่ข้าวสารครับสนุกมากเลยตอนนี้มาเล่นที่สีลมก็สนุกเหมือนเดิมครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ ตรงนั้นตรงนั้นนะครับตามที่ผมพูดเลยก็อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย
อ๋อ
ครับอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาออกไปดูตรงถนนนี้แล้วกัน เพื่อหายใจหายคอหน่อย เนี่ยค่ะบรรยากาศคนเนี่ยค่อนข้างแน่นมากมายแต่ว่าเวลาเราไม่พอแล้ว นี่คือบรรยากาศที่ถนนสีลมตอนนี้ค่ะ